Tactical Review วันนี้จะรีวิวแท็กติกเกมระหว่าง แมนเชสเตอร์ ซิตี้ พบกับ ลิเวอร์พูล line-up ของแมนซิตี้มาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ต้นเกม แมนซิตี้ยืนเป็นระบบ สี่ สาม สาม โดยจะขึ้นบอลจากผู้รักษาประตูมาที่เซนเตอร์แบ็ก ส่วนลิเวอร์พูลจะยืนตั้งรับเป็นระบบ สี่ สี่ สอง โดยไม่ pressing สูง โมซาร่าและฟิมิโนจะวิ่งปิดทางจ่ายบอลของเซนเตอร์กันเป็น pattern เมื่อซาร่าวิ่งไปบังลาปอต ฟิมิโนจะบังโรดี้ เมื่อฟิมิโนวิ่งบังดิอาส ซาร่าจะมาบังโรดี้ เมื่อซิตี้จ่ายบอลไปที่ฟูลแบ็ก ปีกของลิเวอร์พูลจะวิ่งมา pressing ฟูลแบ็ก และกองกลางจะวิ่งมาแทนตำแหน่งกัน ในกรณีนี้บอลอยู่ที่วอลเกอร์ มาเน่จะวิ่งมาบีบ ส่วนเวนาดุม เฮนเดอร์สัน และโจต้าจะวิ่งมาแทนตำแหน่งกัน หลังจากนั้นไม่นาน ซิตี้ก็แก้การยืนเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยให้กุนโดกันลงมาเชื่อมบอล ซาร่าและฟิมิโนจะ cover มิดฟิลด์ของซิตี้กันคนละคน เดอบรอยน์จะออกจากตำแหน่ง ดึงตัวประกบออกมา เพื่อทำการเปิดช่อง ให้กองหลัง direct บอลไปที่แดนหน้า เพื่อทำเกมรุก การเข้าทำของทางซิตี้จะใช้การ overload ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แล้วรีบเปลี่ยนบอลข้ามแกนมาที่ฟูลแบ็กอีกฝั่ง วอลเกอร์จะมีพื้นที่รับบอล ในกรณีนี้เราจะเห็นว่า มาเน่ลงมาช่วยเกมรับช้า จึงทำให้เดอะบอยมีพื้นที่ในการสร้างสรรค์เกม ไลน์อัพของทางลิเวอร์พูลมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง จังหวะการเล่นหลายจังหวะ ลิเวอร์พูลจะยืนเป็น สี่ สอง สี่ ช่วงต้นเกม ลิเวอร์พูลใช้จังหวะฉวยโอกาสจากแผงหลังของซิตี้ที่ยืนสูง โดยการวางบอลข้ามกองหลัง และให้ตัวรุกโฉบ แต่เอดิซอนเป็นผู้รักษาประตูที่ออกมาตัดบอลได้ดี จึงสามารถช่วยเกมรับของซิตี้ไว้ได้ การขึ้นบอลจากผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล อลิซงจะขึ้นบอลมาให้เซนเตอร์ และเซนเตอร์จะออกบอลมาทางฟูลแบ็ก และฟิมิโน่จะลงมาเชื่อมบอลกับมิดฟิลด์เช่นในกรณีนี้ ฟิมิโน่ลงมาเชื่อมบอลกับไวนาดุม และไวนาดุมก็พาบอลขึ้นมาเพื่อทำเกมรุก ในจังหวะ open play ลิเวอร์พูลจะยืนกันในลักษณะหลังสาม โดยจะให้ฟูลแบ็กข้างใดข้างหนึ่งดันสูง และมิดฟิลด์ drop ลงมาเพื่อดึงมิดฟิลด์ของซิตี้ ทำให้เกิดพื้นที่ว่างระหว่างกองกลางและกองหลังของแมนซิตี้ จากนั้น กองหลังของลิเวอร์พูลจะออกบอลไปที่พื้นที่ว่างตรงนั้นการยืนหลังสามอีกรูปแบบของลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลจะดันฟูลแบ็กให้เติมขึ้นสูง แล้วมิดฟิลด์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมายืนแทนเซนเตอร์แบ็ก แล้วเคาะบอลกันเพื่อหาช่องในการจ่ายให้ตัวรุก ทางตัวรุกจะสลับกันลงมาล้วงบอลเพื่อไปทำเกมในแดนบน เมื่อลิเวอร์พูลเข้าโจมตีทางด้านข้าง ปีกของแมนซิตี้จะลงมาช่วยฟูลแบ็กเล่นเกมรับ จะเกิดสถานการณ์ สองต่อสอง ทำให้ลิเวอร์พูลโจมตีทางด้านข้างค่อนข้างลำบาก ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ